สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมช่องพ่อเลี้ยงพาเพลินที่เคารพรักทุกท่านครับ เดี๋ยววันนี้พาพี่น้องมา เดินวันสับปะรดหวาน อำเภอปลวกแดงจังหวัดระยองนะครับ โอ้โห ของ มีเยอะมากวันนี้โอ้ปีนี้ จัดสวยมากเลยครับ ปีนี้จัดสวยมาก เสื้อผ้าก็มีครับ เรียกเอาเลยนะครับเด้อผู้ใดอยากได้อันนั้น ทักมา เสื้อผ้าลายครับ อันนี้เป็นโซนเสื้อผ้าครับนี่โอ้กางเต็นท์อย่างดีเลย สวยมาก ขอหนึ่งรูป มีหมอลำพร้อมด้วยครับ งานสับปะรดหวานที่พ่อสับปะรดจากหน่วยว่าเอา
อยากซื้อมาก็ซื้อไปสิ
อยากซื้อก็ซื้อไปสิ คนหลายคนเมื่อนี้วันจันทร์กับคนบ่ค่อยหลายแต่วันอาทิตย์คนหลายแฮง บรรยากาศสดๆเลยครับเนี่ย ถ่ายให้ดูกันสดๆโอ้ จะดูจักง่ายจะดูจักมาไว้นี่เลยครับเนี่ย มีครบทุกอย่างเลย หมู ซื้อเสื้อหน่อยตัวนึง ร้อยเดียว อันนี้เบอร์เท่าไหร่ครับ XL มีไหม น่าจะได้อยู่เอาตัวนี้แหละ เอาสองตัวได้ไหม สวยดีเลย เย็นน่าจะเย็นว่ะ ใช้ได้ไหมหมู ต้องว่าไอ้ใช้ได้บ่ ได้อยู่เนาะ สีดำก็ได้เอาสีดำก็ได้ตัวหนึ่งเอาอันนี้เบอร์เดียวกันหมดเลย
ใช่ค่ะ
ใส่ได้หรือใส่ได้ไหม
ใหญ่อยู่นะใหญ่กว่า XL อีก
ตัวเดียว สวยดี ใส่ไม่ได้มาคืนได้ไหม
คืนไม่ได้เปลี่ยนได้ค่ะ
เออ
เปลี่ยนได้
จะได้เนาะ
จ้ะ
อยู่หลายวันอยู่
เปลี่ยนได้คืนไม่ได้จ้า
ครับ
ร้อยเดียวค่ะร้อยเดียวนะคะเลือกอะไรจ้า
ไป เดินต่อครับ ถือให้พ่อหน่อย โอ้ เริ่มเงื้ออะไรแล้วครับพี่น้อง เชี่ยแตกแล้วโอ้มีลมเขาเลย อันนี้เข็มขัดครับนี่ คนก็ย่างไหลครับโอ้ถ้ามีสี่เสมอนี่ จำเลยว่ะ เนาะ ถ้ามีสี่เสมอนี่โอ้ไม่ต้องไปใจด้วยจักเลยพี่น้องเอ้ย เดี๋ยวอันนี้เป็นส้น เสื้อของเบตเตอร์เลสครับเสื้อผ้ากระเป๋าเครื่องสำอาง พวกส่วนมากจะเป็นเสื้อผ้าลายครับ คนก็มาย่างหลายอยู่พี่น้องเอ้ย <coughs> นี่แหละครับ <laughs> เงินไปหลายๆรถ ไหนเป็นรองเท้าครับพูด ยกมาเลยนี่มีถูกๆเลยครับเนี่ย วันนี้เอาเพราะอันนี้วิทย์จากส้นเสื้อผ้าเราสิเป็นส้นอาหารนะครับเดี๋ยวพาไปเบิ่งอาหาร มีอะไรบ้าง โอ้ฟัง ตรงไป น้องขวัญเล็งอะไรไว้ลูก น้องขวัญเล็งอะไรไว้มีเล็งไหม โอเคถูกใจค่อยเอานะลูกนะไปเดินไปก่อนไป เดินตรงไปก่อนอันนี้เป็นซอยอาหารครับเนี่ย เดี๋ยวเขาจะตรงไปอันนี้ก็ซอยอาหารด้วยกันครับเนี่ย โอ้โห น่ากินทั้งนั้นเลย หอยทอดครับ โอ้ชูชิชูชิเอาชูชิไหม โอ้ของกินมีหลายๆครับ กินเยอะมาก โอเคครับคลิปนี้ไว้เท่านี้นะครับเดี๋ยว ติดตามคลิปหน้าครับ